สวัสดีครับ อันนี้ย่องมาเย่อนะครับ ไต๋เปี๊ยกบ้านเพ วันนี้จะมาตกปลาก็อินทรีสากนะครับ ก็เป็นทริปสามวันสองคืน วันนี้ไปที่ไหนนะพี่
แล้วแต่ไต่
แล้วแต่ไต่ ไต่ <laughs> ไม่มาครับตอนนี้ก็โอเคเปิดคลิปแค่นี้ก่อน ก็เดี๋ยวค่อยมาดูผลงานครับ เอาละครับตอนนี้จะทำการครอบแหหาเหยื่อนะครับ ก็ตกก็พอมีตัวนะ จะหาเหยื่อไปตกปลาใหญ่กันในฟ้าครับวันนี้ รอเขาครอบแหนะครับ บรรยากาศบ๊อบ
รอลุ้น
รอลุ้นนะครับว่าจะได้เหยื่อมากเหยื่อน้อย ปิดไฟเรื่อยๆครับจนเหลือจะเหลือแค่เฉพาะสองดวงกลางนะครับจะเป็นเหลือแค่ไฟเหลืองพอ ไฟเขียวจะปิดหมดนะครับ นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ได้มากก็เหยื่อก็พอตกปลาครับถ้าได้น้อยก็ไม่พอตกปลานะ ต้องไปแคสเอสซีพวกนี้เอาแต่คงน่าจะได้อยู่เพราะว่าตกก็มีกินอยู่ เอาละครับเริ่มหลีแล้ว จะมองไม่เห็นนะครับช่วงนี้
เป็นไรฮะ
<laughs> เจอไต่นี่ไต่เปียกนะครับเปียกก้อนเพครับฝากด้วยครับ
เป็นเป็นอะไร ฝากด้วย
อ๋อ ลงผักแล้วครับ
พอได้ห้าวสิบ
ดูผลงานกันนะครับนี่
โอ้ เดี๋ยวดาวครับ
พอได้นะครับพอได้
ยังไงดาว
พอได้นะครับสี่ห้าสิบตัวนะครับ โอเคถือว่ามีเหยื่อตกปลาแล้วครับคืนนี้ กำลังเอาขึ้นนะครับ ไม่น่าจะเป็นนางเกยนะครับ นางเกยนะครับตอนนี้ ใจเย็นครับใจเย็นครับ เรื่อย มาแล้ว ดูหน้าคนอัดหน่อยครับ อ่า เลยนะตัวสวยเลย อ่าขึ้นมาแล้วครับหนึ่งแต้มแต่ได้สามตัวนะครับแต่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปเพิ่งถ่ายได้ตัวนี้ <laughs> เพิ่งทำเบ็ดเสร็จนะครับโอเค นี่นะครับ
นี่ครับจะแฟงแฟงนะครับ กำลังอัดอยู่นะครับ รอดูนะ
ปลายอมแล้วนะครับแต่ว่าน้ำลึก ตัวนะครับ เป็นเกยนะครับ
มาครับ นี่ครับ
เอาออกไปเลย
แฟงโชว์ผลงานนะครับ
นี่ครับ ไซส์สองนะครับ ไอเยอะครับ
ตัวที่สองครับ ของเจ้าแฟง ไหนครับดูครับอยู่ไหน ยังครับ
ตัวนะครับ เลยนะครับตัวนี้สวยสวยเลย เต็มปากนะครับตัวนี้ ไซส์สี่ไซส์ห้านะครับ
ไม่เป็นแผลงั้นวะนะ
โดนอะไรกัดมา โอ้ ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ยหันหน้าหน่อย อันแน่ น่าจะเป็นปลาสร้อยนะครับตัวนี้ อ่าปลาซิวเหรอ อ๋อ มายังเอ่ยมายังเอ่ย ไก่แท้ อ่านี่ครับ โชว์ผลงานหน่อยครับ ยกปลาให้สวยพี่ นี่ ไซส์โลกว่าสองโลนะครับ นี่
เอาละอัดอีกแล้วครับเจ้าแฟง
มาแล้วครับ เกยครับ
ลูกมันครับ
เต็มปากเต็มคำ
นี่ลูกมันครับ
ตีเล่นด้วย นี่นะครับ นี่ครับ อินซีจิก แต้มครับ โศกปลาเอ้าโดนเลยนะครับลงไปถึง ลงไปถึงโดนเลยนะครับจะเป็นพวก สีขน สีกุล แล้วก็ไอเลียบนะครับ นี่ นี่พนักงานเก็บปลาเล็กนะครับ ต้องเอาให้หมดก่อน เจออะไรเอาก่อนครับจังหวะนี้ เป็นสีสันในการตกปลานะครับ
ว่างๆช่วงกลางวัน
อ่า ความรู้สึกนะป๊อปว่าไงมั่งเมื่อคืน
เต็มครับเต็มตีสี่เต็ม ต้องหนีขึ้น
อะไรเต็ม
คนคนเต็ม
เต็มคอห่านเปล่า
เต็มคอ ต้องหนีขึ้น
อ่า นี่เต็มเลยนะครับ
ปลากล่องด้วยปลาปลากล่อง
สีกุลนะครับ เออเอาไว้ลอยเอาไว้ลอยพี่พี่พี่ใส่ใส่นู่นใส่นู่น
นี่เนี่ยอันนี้อันนี้
เราจะเก็บปลาเล็กไว้ลอยปลาอินทรีนะครับ ช่วงคืนช่วงเช้า ช่วงเย็น ก็สวยครับบางสวยลอยสวยเลย ความรู้สึกนะนะว่าไงบ้างครับ
เต็มครับ
เต็ม
เต็มคอห่านหรืออะไรเอ่ย
เต็มคอหา
<laughs> คุณตา คุณตา สองนิ้วหน่อยเร็ว นี่ ไงล่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะมารายงานเรื่อยๆนะครับ โฉมงามนะครับ มาแล้วโฉมงาม มายังไงวะโฉมงามครับ ไซส์สามไซส์สองไซส์สามนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ โดนอีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะเป็นปลาอะไร ผมมองมองดูน่าจะเป็นไอ้โฉมนะครับ
เมื่อกี้ได้มาหนึ่งตัว
ใช่ น่าจะมาเป็นฝูงนะครับ
ผมมีสองตัวตัวผู้กับตัวเมีย
<laughs> น่าจะมาเป็นฝูงนะครับ มาดูกัน เกย
เกย
อังเกยนะครับ ตัวนี้ ไซส์สอง ไซส์สองนะครับ ไซส์สอง
ไม่เล่า แม่มีผัดสองด้วยเหรอ
ไซส์สองกว่า สองกว่าเกือบสามประมาณนั้น ตัวใหญ่นะครับเนี่ย โอเค เมื่อกี้นะครับ น่าจะเป็นฝูงอังเกยครับ ขึ้นมากินรอบคันเลยนะครับ กินรอบเรือเลย ก็ถ่ายไม่ทันนะครับ <laughs> ถ่ายทันสองตัว ก็ โอเค รอดูกันต่อไปครับ พี่โบ๊ทโดนแล้วนะครับ น่าจะเป็นปลาซิวนะครับ ไม่ปลาซิวก็ปลาสร้อยอะ ย่องมาเย่อทำงานหน่อยเร็ว คันโก่งเลยครับ มาลุ้นกันว่าจะเป็นไอโฉมหรือว่าเป็นอังเกยนะครับ เพราะว่ามีทั้งไอโฉมเข้าทั้งอังเกยเข้านะครับ ตอนนี้
ตัว
กดนะครับกดอยู่
ตัวครับ คันนี้กี่ตัวที่สองแล้ว ตัวแรกไม่รู้ตัว
ก็ผมยังเอายังเอาให้พี่ดูอยู่เลยว่าไอ้นั่นมันดึงดึงอยู่ผมว่าอยู่ติดอะไรวะ
เฮ้ยแกตัวนั้นอยู่เลย ผมถามพี่ที่เราติดอะไรวะ
<laughs> กินรอบรอบลำนะครับตอนนี้ เข้าเป็นช่วง ทั้งโฉมงามทั้งอ่างเกยนะครับ ขึ้นมายัง นานแท้ ยังไม่เห็นตัวนะ ตัวยังเอ่ยเห็นตัวยังเอ่ย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วนะครับขาวๆข้างล่างเห็นไหมครับ
เคยครับ
เกยนะครับ
เคยโอ้โหใช้
สวยอยู่นะครับไซส์นี้
ใช้ เออ
มาแล้ว ปึ๊บโอเคไซส์สามไซส์สี่นะครับไซส์นี้ ไซส์สามไซส์สี่ นี่ย่องมาเย่อนะครับ โอเคครับ ก็เราลุ้นต่อไปนะครับ งามนะครับตัวนี้ อ๋อไซส์สองไซส์สามนะครับ ใหญ่พอสมควรโอเค โอ้ย ลากไม่หยุดเลยวะ ออกไม่หยุดเลยนะครับ
ดูคันนะครับดู
จะยอมแล้ว โอ้ยยังไม่ยอมอีก ยอมแล้ว มาแล้วครับกระมงอะไรเอ่ย กระมงยักษ์นะครับ
กระมงยักษ์เหรอยักษ์แล้วไม่จ่ายตังค์ไอ้พวกเนี้ย ยักษ์แล้วหนู
โอ้ย ไซส์สองไซส์สามนะครับไซส์นี้
เก็บจะรุนเหรอ
อ่าปล่อยเลยครับปล่อยเลย
ปลาไปหมดแหละ
นี่ครับ ไซส์สองไซส์สาม ครับ
โดนอีกแล้วครับ
อีกครับผม
เหยื่อจิกนะครับ
นั่นน่ะ
คันโค้งมาถึงที่นั่นเลยอะ
นะครับหนึ่งตัวนะครับ
โอ้โห
กระมงนะครับ
แล้วแปลแวะ
ลูกกระมงนะครับ เจ้าแฟงชอบปลาแว้นครับ
เอา นี่ครับผมกระมง เหยื่อจิกนะครับ
ไม่รู้นะครับ
โอ้โหโอ้โหเล่นโอ้โห สละอาสละเอาวะเนี่ย ถึงยัง กูระเบื่อเหลือเกินตวงเล่นครึ่งชั่วโมง เกย เฮ้ยเกยอีกแล้วโอ้ยใจใหญ่เว้ย
เกยครับ ไซส์ใหญ่ครับ
ใหญ่เว้ยใหญ่
มีห้าครับตัวนี้ ไซส์ใหญ่นะครับ
ไม่ต้องเอาขึ้นทะเลนะ
ไซส์ไซส์สวยครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็เสร็จภารกิจนะครับสามวันสองคืน ก็ โอเคครับถ้าเกิดเหยื่อมีเยอะก็ได้ตัวเยอะครับ
เฮ้ยมกราเหรอ
วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ โฉมงามอังเกย อินทรีแต่ว่าทำกินไปแล้วนะครับอินทรี
เออมีคนจองแล้วเออ
เป็นไงบ้างพี่ป๊อปรู้สึก
เออมันน่าได้เหยื่อเยอะวันนี้หน่อย
อ่ามัน
มีเหยื่อก็ได้ตัว
ติดที่เหยื่อเดียวครับ
แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
ก็โอเคในระดับหนึ่ง
พอได้พอได้
เฮ้ย มกราเลย
ก็ทริปหน้า คงว่าน่าจะดีกว่านี้นะครับ
ใช่เหรอ
นะพี่โบ๊ท
ใช่ใช่
โอเควันนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ